แข็งใส
น้ำเหนือสวัสดีคร
นะครับโอ้โหอันนั้นต่ออะไรนะครับต่อส้มตำโรงเรียนหรือว่าต่อลูกชิ้นหรือต่อขนมจีบนะครับนะ
ับวันนี้เรามาไหน มาลงทานเหรอ เฮ้วันนี้เรามาลงทานนะคะ
โอ้โห
ที่วัดดอกภาษานะคะมีงานบวชพระสามัคคีนะคะนาคทั้งหมดยี่สิบเอ็ดองค์นะคะ
เออ นะครับน้องลูกชิ้นปิ้งนะครับ อ่าแล้วก็มีทางครอบครัวคุณพ่อสุดเล็กซ้อนใสนะครับข้าวแตนสองร้อยชุดนะครับร้านกดไลค์ข้าวแตนนะครับครอบครัวคุณทิติรัตน์
วันนี้ก็เลยมีโรงทานนะคะมาให้ที่วัดนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเดินดูนะคะว่ามีอะไรทานบ้างนะคะ
คำพันธ์หรือคุณหนิงนะครับก็สมทบลงทานลูกชิ้นห้าร้อยบาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับพรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ด
ร้อนมาก นี่เลยเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
นะครับวันที่สองไอศกรีมคุณณพรวันนี้มาแล้วนะครับเปลี่ยนแปลงจากวันที่สองนะครับไอศกรีมจากคุณณพรทีกว้าง
มีกับข้าวมีอาหารมีขนม
นะครับคุณน้ำพลสร้อยตาคุณสุศักดิ์จินดาปทุมทีมงานนะครับผอการช่างองค์การบริหารส่วนตำบลขุนฝาง
นะ โอ้เยอะแยะไปหมดเลย ม
ขออนุโมทนา
ีเค้กด้วย
บุญทุกสายทานทุกโรงทานทุกทีมงานทุกเจ้าทุกคน
แต่ว่าต้องต่อแถวรอหน่อยนะคะ
นะครับแล้วก็
มีเด็กรอเยอะอยู่นะคะ
นะครับแล้วก็ทีมงานจากคุณยายสังวันธรดลกาแฟน้ำเงิน อาหารกล่องโฟม
อ๋อเพื่อนๆแถวนี้นะคะ
แก้วพลาสติก
ฝั่งนี้ก็จะมีลูกชิ้น
คณะกรรมการเรามีถุงดำนะครับมีถุงดำให้
ฝั่งนี้ก็มีขนมจีบด้วยนะคะ
กินหมดแล้วกรุณา นะครับกรุณา
ฝั่งนี้มีผัดไทยนะคะ
นำ
เยอะแยะเลยนะคะของกินวันนี้นะคะ
ไปทิ้งตรงถุงดำด้วยตามจุดนะครับเพราะว่า
อันนี้เรากำลังมารอขนมจีบนะคะเราจะชิมขนมจีบว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยว นะครับ เราไปทิ้งไว้ตรงโน้นตรงนี้นะครับคณะกรรมการเหนื่อยเดี๋ยวเราจะได้บาปกันไปไม่ได้ดีนะครับ
ลูกชิ้นเข้าแถวยาวหน่อยนะคะ
นะครับข้าวแตนนะครับกดไลค์กดแชร์ข้าวแตนนะครับของคุณ
ทยอยมาอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ นาคทั้งหมดยี่สิบเอ็ด องค์นะคะเพื่อนๆนี่
นาคท่านใดที่มาแล้วก็ขอให้มา ที่ศาลาหลังเหนือนะครับ
NammoN.กินแล้วแต่ละคน
อ่า
ทั้งน้ำเขียวเหรอน้ำเหนือ
อานาคนะครับเชิญเลยนะครับนาคไปที่
น้ำเขียวกับน้ำโค้กผสมกันโอ้
เดี๋ยวจะจัดอาหาร
อร่อยดีอ่ะอันเนี้ย
ขึ้นมาครบแล้วนะครับเรียนเชิญนาคเลยนะครับ
อันเนี้ยอร่อยดีอ่ะ น้ำเขียวกับน้ำโค้กผสมกันว่างั้น
นาคทุกคนนะครับที่ศาลา
อร่อย ชิมดิ
ที่ศาลาที่เราจะทำผลนาคครับไปเปลี่ยนทรงเปลี่ยน
กัดตรงนี้นะมันจะหวาน
นาคครับอ่าเข้าน้ำ
อร่อยไหมของ NammoN.อ่ะ
ทำภารกิจส่วนตัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวไป
น้ำแดงหมดละ
นะครับที่ศาลานะครับให้คุณพ่ออะไรยกมาก่อนก็ได้ครั้บชฎาคุณพ่อหรือคุณแม่ใครยกมาก่อนก็ได้ครับระวังด้านบนมันจะหลุดมั่งนะครับ
นาค เดินไปแล ว